จักรวาลต้องการส่งข้อความด่วนอะไรถึงคุณคะ Mother of Earth The Empress นะคะ 10 ไม้เท้า อีกหนึ่งใบ จักรวาลต้องการส่งข้อความด่วนถึงคุณก็คือ คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอยู่แล้วนะคะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในดวงจิตดวงวิญญาณของคุณอยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาคุณทำอะไรนะคะ ขอให้คุณทำด้วยความรัก ขอให้คุณทำด้วยความเชื่อมั่นด้วยความสุข ออกมาจากชีวิตหรือว่าความรู้สึกที่มันทำให้คุณรู้สึกมีความทุกข์หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าไร้ค่านะคะ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าจิตวิญญาณของคุณเติบโตไม่เต็มที่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันพลังงานของจิตวิญญาณคุณน้อยลงขอให้คุณเดินออกมานะคะ และมันก็ถึงเวลาแล้วด้วยนะคะ The Empress นะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ มันไม่สำคัญว่าคุณจะมีมากมีน้อยหรือว่าคุณสถานะไหนนะคะ The Empress คือความสุขกายสบายใจ ความพึงพอใจในตัวเองที่คุณเป็นอยู่นะคะ แล้วคุณจะได้เดินออกจากความทุกข์ความเศร้า ความอึดอัดใจหรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดูไม่มีความสุขนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับตรงนั้นนะคะ คุณจะออกมาชีวิตของคุณนะคะ จะเติบโตไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ประสบการณ์ที่คุณมีนะคะ มันไม่ได้สูญเปล่านะ สิ่งนั้นนะคะ จะทำให้หล่อหลอมให้คุณเติบโตนะคะ และชีวิตของคุณจะมีความสุขความมั่งคั่ง ความมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่อะไรที่รวดเร็ว แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆสร้างความมั่นคงยิ่งๆขึ้นไปนะคะ 7เหรียญก็คือสิ่งที่คุณทำนะคะ หรือประสบการณ์ที่คุณได้รับมา มันจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ มันจะเป็นรากฐานของความมั่นคงของชีวิตของคุณนะคะ คุณทำสิ่งไหน คุณกำลังจะได้รับผล รับกำไร รับผลลัพธ์สิ่งนั้นนะคะ ในทางที่ดี เนี่ย 7เหรียญนะคะ ฉะนั้น ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกยังไงนะคะ บางคนอาจจะเหนื่อย อาจจะท้อ แต่จงรู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณทำมานะคะ มันไม่สูญเปล่า มันกำลังออกดอกออกผลงอกเงย และในอนาคตข้างหน้าไม่นานนะคะ อีกไม่นาน สิ่งเหล่านี้มันจะออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บ ได้เกี่ยว ผลผลิตนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ หรือว่าในการลงทุนคุณก็จะได้รับผลตอบแทนผลกำไร หรือว่าสิ่งที่คุณทำมันจะค่อยๆเจริญเติบโต แล้วก็สร้างความมั่นคงให้ชีวิตของคุณ สร้างความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ แล้วคุณจะได้ออกจากความทุกข์ความเศร้า ความอึดอัดใจ หรือความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจความอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีความสุขนะคะ เนี่ยคุณจะได้ รับความสุขความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความมั่นคงในชีวิตนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ